เนี่ยครับ พาชมผลงานเนาะนะครับเนี่ยวันนี้ครับ เนี่ย ครั้งนี้ตัดเป็นครั้งที่2แล้วเนาะนะครับ กับเครื่องตัดหญ้าคูโบต้านะครับ KX 91-3 เนาะ นะครับกับใบมีดใช้เองทำเองนะครับ เนี่ยครับผลที่เห็นนะครับนี่ ตัดหญ้าทั้งวันนะครับแป๊บเดียวครับ หญ้ารกเราก็ใช้รถเมคโครเนาะตอนนี้น้องกำลังตัดอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูเนาะก็ให้ดูประสิทธิภาพ ของการทำงานนะครับของน้องเนาะนี่ครับ slope ตลิ่งนะครับคันบอได้หมดเลยนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับ สะอาดเรียบร้อยครับ เนี่ยตอนนี้ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าแล้วครับ เดี๋ยวตามไปชมกันนะครับ ตัดหญ้าแป๊บเดียวครับวันๆนะครับของน้าอองนะครับ นี่กำลังตามไปนะครับ ตามไปชมกันเนาะ หญ้ายาวก็ตัดแป๊บเดียวนะครับ เรื่องน้ำมันเรื่องอะไรก็ประหยัดเหมือนเดิม นะครับ คุยกับน้อง เนี่ยครับรถไถหมดสิทธิ์ไถได้หมดสิทธิ์ตัดได้นะครับกับในคันบ่อแบบนี้นะครับ นี่คือประโยชน์ของรถ คูโบต้านะครับที่น้องผลิต ใบมีดตัดหญ้าขึ้นมาเนาะ นะครับ โดยที่ว่าแกมีรถเล็กอยู่คูโบต้าเล็กอยู่นะครับ ถ้าเอาเครื่องตัดหญ้านะครับสะพายก็ไม่ไหว นะครับ โดยที่เรามีรถเครื่องตัดหญ้าอยู่เนาะรถแมคโครเล็กอยู่ ก็เลยใช้เวลาว่างนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมี2คลิปนะครับให้ชม นะครับคลิปการทำงานของที่เราจะเดินไปชมอยู่ตอนนี้นะครับ กับ การทำนะครับเนาะ นะครับกับวิธีการทำเราจะบอกเพื่อนๆทั้งหมดเลยวันนี้นะครับเนี่ย เหวี่ยงแป๊บเดียวครับ เริ่มต้นมาจากโน่นเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปนะครับ ใครว่าช้าเนี่ยเถียงตายเลยพี่น้องนะครับ หาชมยากนะ แต่ว่าคลิปนี้วันนี้นะครับจะบอกวิธีการทำนะครับทุกอย่างนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเลย นะครับ นี่ ใครบอกช้าเถียงตายเลย ก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าแมคโครสเมืองนะครับ Excavator นะครับผมเนาะ กับช่อง YouTube นะครับ หรือจะเป็นทางเพจทาง TikTok นะครับก็พิมพ์คำว่าต้าแมคโครสเมืองก็เจอหมดนะครับ หรือจะมาเป็นเพื่อนทาง Facebook ก็ได้นะครับหญ้าตรงนี้ลงไปให้ชมแล้วเมื่อคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยาวอีกแล้วนะครับหน้าฝนเนาะ ก็ต้องตัดบ่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ ตัดหญ้าไม่โดนแดดนะครับสบายๆ เย็นในห้องแอร์นะครับ ไม่มีช้านะครับ วันนี้ก็บอกเพื่อนๆอีกที น้องแกต่อไปมีดออกไปอีกให้มันยาวอีกนะครับ เห็นว่าต่อออกมาอีกแต่ไม่รู้ว่าต่อตรงไหน เดี๋ยวเราจะไปชมกันใกล้ๆเนาะ เนี่ยเจอแล้วครับ เจ้าของ ไอเดียสุดเจ๋งนะครับกับคูโบต้า KX91-3 นะครับ ตัดหญ้านะครับ สายไฮดรอลิกสายยาง โคตรแนวอะพี่น้อง แนวอะแนวอะ นี่มาถึงแล้ว นี่ ตัดหญ้าในห้องแอร์สบายๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเราหลบมุมนี้ร้อนร้อนร้อน ร้อนมากร้อนมากนี่ ชมกันครับ ชมการทำงานเนาะใครว่าช้าเอา ดูเอาเองอะพี่น้อง ไม่ช้าเลยเพราะว่าอยู่ในสวนทุเรียนสวนเงาะ นะครับ เพราะว่า ไปตัดได้สบายเลยพี่น้องนะครับนี่สวนทุเรียนสวนเงาะน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับเมคโครเล็กนะครับ พวกที่ว่าอยู่ตามไหล่เขานะครับเนาะ พื้นที่นะครับปลูกทุเรียนที่ว่าเป็นเขานะครับ ใช้ตัวนี้ไปตัดได้สบายเลยนะครับนี่ ดูครับดูกันยาวๆพี่น้องเนี่ย slope ตัดได้ ทุกมุมครับวันนี้ให้ดูทุกมุม นี่ เพื่อนๆคนไหนเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากหน่อยเด้อนะครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับ โทรมาครับ2 นาทีถึงเลยนะครับรู้เรื่องนะครับ รถ5 กิโลใช้เวลา2 นาทีถึงครับ นี่ ชมกันยาวๆครับ เราถอยก่อนพี่น้องแดดแดดไม่ใช่แดดรถไถมันใกล้เกิน นี่ครับมันสะท้อนแสงนิดๆนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ชมเอาครับใครว่าช้าก็ดูเอานะครับผมว่าไม่ช้านะครับ นี่ตัดได้สบายครับ เวลาว่างวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดงานมานะครับ ในห้องแอร์สบายๆหนึ่ง ป้องกันอะไรได้ด้วย นี่เศษไม้เศษอะไรกระเด็นนะครับเพราะมันมีกระจกนะครับนี่และเย็นด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้จะเอาวิธีทำให้ชมครับเอาดูกันยาวครับ ดูกันยาว ดูกันยาวเลยเนาะนะครับ ทุกมุมทุกมุม เกือบมาไม่ทัน สวนของน้องอองก็เป็นสวนมะพร้าวนะครับสวนมะพร้าวนะครับนี่ รถใหญ่จอด รถเล็กทำงานนะครับนี่ วันก่อนก็สถานที่ก็ตรงนี้นะพี่น้องที่ว่าฝนมาแรงๆวันนั้นนะครับ วิ่งกันจ้าละวันเลยนะครับ ก็ผ่านไปแค่เดือนเดียวนะครับหญ้าแป๊บเดียวยาวเลยนะครับชมครับชมการทำงาน นี่ชมการทำงานเลยนะครับนี่ อยากไลฟ์สดให้ชมอยู่นะครับเนาะสัญญาณไม่มี เดี๋ยววันนี้จะบอกวิธีทำนะครับ บอกนะครับบอกนะครับให้ไปทำใช้กันเนาะ นะครับ เนี่ย พี่น้องว่าช้าไหม ผมถามหน่อย ช้าไหม แป๊บเดียวนี่ผมยืนอยู่ต้นโพเมื่อกี้ผมถอยมาแล้วถึงต้นโพแล้ว อ้าวผมจะเอาแนวที่มันตัดได้เนาะ180 องศานะครับ ว่ากี่เมตรเนาะเนี่ยผมจับเวลาไปเลยตอนนี้อ้าวผมอัดที่7 นาทีอ้าว เริ่มเลยนะครับจากตรงนี้ว่าในรอบที่เวียงนะ ใช้เวลาตัดมันได้กี่เมตรนะครับเดี๋ยวชมกันเอาเริ่มเลยครับกับ7 นาทีนี่เริ่มลงแล้วนี่ ไปถึง8 นาทีเนาะได้กี่เมตรดูครับ ดู ดูเด้อพี่น้องดูเด้อ นี่ดู อย่าลืมว่าถ้าเป็นรถไถอ่ะมันตัดได้แต่แนวตรงนะพี่น้อง แต่แนวที่ว่ามันอยู่ในใต้ต้นแบบเนี้ยมันตัดไม่ได้นะครับต้นมะพร้าวเนี่ยสวนทุเรียนเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถอันเนี้ยตัดได้เข้าไปถึงที่เลยนะครับ นะเข้าใจตรงกันนะเนี่ย รถไถก็ตัดไอ้มุมนี้ไม่ได้ด้วย มุมเนี้ยมุม slope เนี่ยไม่ได้ด้วยอันนี้เก็บ slope ด้วยนะครับ เก็บคลองในคลองด้วยนะครับนี่ ปล่อยแป๊บเดียวครับไล่ผมไปที่ไล่ที่อีกแล้วนี่เห็นไหม แป๊บเดียว โคตรเจ๋งอ่ะใช้ว่าโคตรเจ๋งนะครับโคตรเจ๋งสุดๆอ่ะ หลังจากที่ว่าประสบ แก้ไขมาทุกอย่างนะครับทุกวันนี้ตัดก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ถอดง่ายๆถอดใส่ถอดเปลี่ยนก็ง่ายๆเนาะ มีปอกมีอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงครับเนี่ยถอยมา เพราะต้น ระยะห่างของต้นมะพร้าวนะครับ อยู่ที่6 เมตรนะครับนี่ แป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาคอยดูไอ้หญ้ารกๆตรงนี้พี่น้องเนี่ยรกๆเนี่ยดูการทำงานของมัน สุดๆไปเลยครับ กับ อุปกรณ์เสริมตัดหญ้าเนาะนี่ ลงพื้นก็ไม่เป็นไรเพราะมีสปริงนะครับ ไม่แข็งนะครับสปริงจะยืดหยุ่นให้นะครับเวลาเรากด เนี่ยที่ว่าตรงต้นมะพร้าวมันตัดได้หมดนะเห็นไหม ถอยครับถอย นี่ ใบมีดยาวขึ้นกว่าเดิมครับ นี่ใบมีด โอ้ ต่อใบมีดยาวกว่าเดิมครับ นี่ ดูดูดู ดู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  ดูดูดู นี่ โอ้ นี่ครับน้อง
ครับ
เนี่ยบอกเขาแล้วบัดเนี่ย
ปรับปรุงใหม่หลายอย่าง ไอ้กาดตรงนี้เอาออกแล้ว
การตัวอะไรครับน้อง
กาดที่นี่ไง
ครับ
ที่ว่ากันชนตรงนี้
ครับ
มันตัดได้ไม่ถึงโคน
อ๋อ
นี่เมื่อก่อนมีกาดอยู่นี่ไหมตัดออก
ครับ เดี๋ยว เนี่ยได้บอกเขาเลยวันนี้
ใบนี่ขยายมาสุดเลยเป็นเมตรนึงเลยทีนี้ แต่ก่อนนั้นมันสั้นไงเนี่ยต่อมีแค่นี้
อ๋อ อ๋อน้องต่อมีครับ
ต่ออีกทีนี้เป็นเมตรนึงเลย
มันยาวมันได้ดีกว่าครับน้อง
ตัดได้ดีกว่า
อ๋อ
น้ำมันครึ่งถังเองตัดเกือบเสร็จแล้ว
น้ำมันครึ่งถัง โอ้ น้องที่เขาถามมอเตอร์อะไรครับน้องเนี่ย
เป็นมอเตอร์เฟือง
มอเตอร์เฟืองข้างในไม่มีอะไรใช่ไหมครับน้อง
ไอ้แค่นี้นั้นไม่มีเป็นไรเป็น
โล่งๆต่อกลับไปเข้าตัวนี้เลย
เป็น ตัวรับตุ๊กตาอย่างตุ๊กตาเหมือนกับตุ๊กตารับเราวันนั้นน่ะ
ตุ๊กตาอ๋อ ก็ต่อมาสิตุ๊กตารับ ครับ อ๋อ
แล้วก็ใส่ฟรีล็อกเข้าไป
ฟรีล็อก
ต้องมีฟรีล็อก ฟรีล็อกมันได้หมุนได้ไงเวลาพอเราหยุดแล้วมันยังหมุนเบี้ยวไปไงแต่ไม่มีฟรีล็อกปั๊บมันจะพอเราปล่อย
ครับ ครับ
control ปั๊บจะหยุดกึกเลย
โอ้ งบประมาณกี่บาทครับน้อง
เนี่ย
ถ้าเราทำเองอะ
โอ้ยนี่ทำเองงบ เราเองทำเอง10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
<laughs>
มีคนขอซื้อมาเยอะครับขอให้ทำให้ 4-5 หมื่นก็ขอมาเนาะนี่บอกแล้ววันเนี้ยไม่ทำครับไม่ทำแต่เอาไปทำเองได้นี่ บอกแล้วนี่น้องก็ต่อมานี่ อันนี้อธิบายเขาหน่อยครับน้อง
เนี่ยด้านนู้นน้ำมันเข้า
น้ำมันเข้า
น้ำมันออก
น้ำมันออก
นี่น้ำมันล้น
น้ำมันล้น
โบทิ้ง
โบทิ้งโบกลับ
กลับต้องโบกลับถังอย่างเดียว
โบกลับถังอย่างเดียวนี่ครับนี่ แล้วก็สายธรรมดานะครับน้อง
นี่สายธรรมดา
แล้วก็ต่อเข้าถังปกติ
ต่อเข้าถังปกติ
นี่มีคนจ้างให้ทำครับ 50,000แต่เราไม่ทำนะครับเราไม่ทำแต่เอาไปทำใช้เองทำเลย มีคนถามมาแล้วน้อง 50,000 อ่ะ
มอเตอร์นี่ตัว 3,000 กว่าบาท
นี่ครับ
มอเตอร์เนี่ย 3,000 กว่าบาทเชียงกง
3,000 กว่าบาทเชียงกง
เชียงกง แต่ต้องเป็นมอเตอร์เฟืองต้องเลือกให้ใส่ให้เป็น
โอ้ ครับน้องแล้วไอ้ต่อยาวมันดีกว่ากับสั้นมันต่างกันนะครับน้อง
นะ ทีแรกเรากลัวแรงยังไม่พอไง
ครับ
นี่เอามาเมตรทีนี้นี่มันเต็มไม่นี่เลยไง
นี่
นี่ มันตัดเต็มไม่นี่เลยไงหมดเลยไงนี่มันเหลือนิดเดียวเองแต่ก่อนมันสั้นไปเท่าไหร่สั้นมันมาได้แค่นี้เอง
ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้เราเลียดเลยนะเลียดถึงโคนเลยไหม
ครับ
เลียดถึงโคนเลยแต่ก่อนนะพอเลียดถึงโคนมันก็ยังเหลืออีก
โอ้เนี่ยช่วง โอ้ น้ำมันครึ่งถังเกือบเสร็จแล้ว โอ้มันก็ไม่ได้เปลืองนะครับน้อง
ไม่เป็น
ไม่ได้เปลืองเลย นี่ครับ
มาทีแรกยังตัดไม่เป็นด้วยนี่เราเริ่มตัดเริ่มรู้ทางแล้วเนี่ย
เริ่มตัดเริ่มชำนาญแล้ว อ๋ออันนี้เอาออกนะครับน้อง โอ้10,000 กว่าบาท มี
เหล็กเราเหล็กของเก่ามาทำเก็บเศษเหล็กมาทำ
เหล็กของ ครับ เน่ดูเด้อดูให้จบป่ะเนี่ย
เหล็กหนาเหล็กหนาไม่ใช่เหล็กบางๆ
เหล็ก ดูให้จบป่ะเนี่ยทำยังไงเนาะเข้าใจกันแล้วป่ะเนี่ย มี ไออันนี้ก็ซื้อตามรถที่ทั่วไปนะครับน้อง
ไอ้นี้ก็มีขายอยู่
ทั่วไป
คูโบต้ามีขายอยู่
คูโบต้าทั่วไปแล้วก็ต่อเขาไออะไรล็อกกันน้องนะครับไม่เข้าใจอะ
ฮะ
ฟรีล็อกอะไรกันเลย
ฟรีล็อกอยู่ข้างในนี่มองไม่เห็นแล้วมั้ง
อ๋อฟรีล็อกอยู่ฟรีล็อกอยู่นี่
ฟรีล็อกอยู่ข้างในอยู่ในกล่อง
เวลาหมุนมันก็หยุด
ฟรีล็อกนั่นทำจากเฟืองไดสตาร์ท
จากเฟืองไดสตาร์ท
รถ
อ๋อรู้แล้ว <laughs> โอ้เห็นภาพแล้วโอ้ โอเคเนี่ยอยู่ในนี่ในกองนี่
ต้องกุญแจเปิดมันจะเห็นกุญแจเปิดตรงนั้น
ครับ เห็นภาพแล้ว โอ้น้องใช้ของในสตาร์ทเอา เพราะรถสตาร์ทปุ๊บมันก็จะหยุด ถูกไหมครับน้องผมเข้าใจแล้วโอ้นี่ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราตัดหญ้าคล่องแล้วน้องก็ไม่มีปัญหาแล้วครับน้อง
ตัดช่องแล้วตัดช่องแล้วรู้จังหวะแล้ว
อ๋อ
ถามว่าเหวี่ยงไปซ้าย
ครับ
เหวี่ยงจากขวาไปซ้ายเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่าไอ้ มันจะฟันดินฟันหิน
ครับ
มาหน้ารถ
ครับ
ถ้าเหวี่ยงจากซ้ายไปขวาจะไม่ลบเลย
โอ้ ก็ต่อเข้าลายแยกปกตินะครับน้อง
ต่อแค่ลายแยกอย่างเดียว
ถ้ามีรถมีลายแยกจะสะดวกกว่า
สะดวกกว่าถ้าไม่มีลายแยก
ลำบากอันนี้
งานเยอะเพิ่มเยอะ
สายน้ำมันที่ว่าล้นเนี่ยก็เข้าถังปกติเชื่อมปกติธรรมดาถอดออกถอดเข้าได้
ไปเข้าฝาถังเลย
เข้าฝาถังเลยนี่ครับ จบแล้ว เอ๊ะกำลังประชุมเสร็จกำลังจะไปหาพี่เดี่ยวพอดี พี่เดี่ยวโทรมาเมื่อกี้ครับน้อง
ใครมาประชุมอ่ะ
โอ้ นะครับ
ใครมา
เอา สุดๆครับ
ความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จแล้ว เครื่องตัดหญ้าฝีมือคนไทยนี่ก็เข้าถังปกตินี่สายน้ำปกตินี่ครับเนี่ยสายไฮดรอลิก เอาอย่าถามกันเยอะเด้อบาทเนี่ยบอกหมดแล้ว ถ้าไม่เข้าใจอะไรเดี๋ยว จะตอบให้หรอก
ไม่ห่วงวิชา
ไม่หวงวิชาครับ
มันจะมาวัดสเปคมาอะไร
มาได้เลยน้องให้มาได้เลยเนาะ
ได้เลย
มาได้เลยครับ
ไม่ห่วง
ไม่หวงเด้อ
เพราะว่าจะเกษียณแล้วจะไม่ทำอะไรจะไม่ทำแล้ว
เพื่อเป็นแนวทางเพื่อได้ใช้ประโยชน์
วิทยาทาน
วิทยาทานไม่หวงวิชาใครอยากรู้อยากถามคอมเมนต์มาเลยบาทเนี่ยตอบ เดี๋ยวถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวให้ น้องอองไปตอบให้ในเพจ โอเคนะครับพี่น้อง เอาบอกหมดแล้วคลิปนี้ จบทุกอย่างนะครับถ้าไม่เข้าใจแล้วติดต่อมาอยากทราบอยากทำนะครับก็เข้ามานะครับเดี๋ยวจะพามานะครับเนาะ เปิดให้หมดให้เรียนรู้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเมคโคสเมิง Excavator นะครับกับทีมงานน้องอองเทคเตอร์เนาะ คลิปนี้น่าจะเป็นความรู้สุดๆนะครับ ช้าอดหมดนะครับผมรีบทำเด้อนะครับสวัสดีครับ
จะลองเล่นดูหน่อย